อ้าวสวัสดีพ่อลูก มาเฮ็ดหยังอยู่บ้านลุงหารอีกแล้วนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกีวีโอ
มาชมบร้รยากาศบ้านลุงหารครับ บ้านน็อคดาวน์
เอาพักกันสิไปเที่ยวสงกรานต์ทางใด
นี่ล่ะมาชมบ้านน็อคดาวน์ครับพาท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันครับ บ้านไม้สวยๆเนาะทางเป็นโศกคุณละครับ
<laughs> เอา ลูกชายกะกีวีก็อยากเมื่อล่ะ ยังบ่ได้ชมอยู่ เอาไป พูนไปนั่งถามแม่อยู่เทิงบ้านหลังนี่เด้อ
หลังนั้นไปแล้วต้นน่ะ
เอา หลังนั้นไปแล้ว <laughs> เอาไป พี่
พอนั่งนี่มันยังเย็น
นั่นหลังนี่ จังเห็นแม่จังเห็นแม่ไป
ขึ้นไปบนนั้น ต้องขึ้นไปนู่น
เฮียจ้าบรรยากาศบ้านลุงหารล็อกที่หนึ่งเด้อนี่ล็อกที่หนึ่ง อันนี้ก็ลงไปให้ชมแล้วอันนั้นก็ลงแล้วบ้านสูง2.50 เมตร อันนั้นก็หลัง900,000 9 คูณ 9อันนี้ก็เตรียมส่งเพชรบูรณ์ มีเจ้าของเพิ่นทักเข้ามาอยู่ เพิ่นเห็นบ้านเพิ่น ข้างหลังเพิ่นก็เตรียมส่งคือกันจ้า อ้าวไปแล้วละตีเอาตามพ่อกับลูกไป พากันขึ้นไปนั่งถาแม่ชมบ้าน ถอดรองเท้าปิดบ้านเรียบร้อย ตามพ่อกับลูกไปจากข้าว พากันมาเบิงบ้าน
อย่าลืมมาดูห้องด้วยนะกีวีจะเห็น
มื้อนี้มาถ่ายบ้านตามคำขอ FC จ้า อยากชมบ้านที่ลงสีแล้ว ถ่ายให้เบิงนั้นยังบ่ได้ลงสีก็เลยอยากเบิงอันที่ลงสีแล้วก็เลยพามาชมอีก นี่ล่ะจ้าแถวนี้ล่ะ1 2 3 3หลัง อันนี้เป็นล็อกที่สองแล้วจ้าเนาะหลังต้นไม้ไปเป็นล็อกที่สอง ก็จะเห็นโล่งๆปกติล็อกที่สองสิมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆตอนนี้ทางร้านเฮ็ดออกมาโชว์ยังบ่ทันจ้า ถัดไปก็สิเป็นล็อกที่สาม ล็อกที่สามนี่ยังบ่มีบ้านมาโชว์ใหม่ก็เลยยังบ่ได้พาชม นี่ก็เป็น หลังนี่เคยพาชมไปแล้ว บ้าน7.50 เมตรคูณ7.50 เมตร บรรยากาศ กว้างขวางพ่อกับลูกก็สินั่งถ่ายอยู่เทิงนี่ล่ะ นี่ล็อกที่หนึ่งบ้านล็อกที่หนึ่งหายไปใส่ กีวีอยู่ในห้อง กีวีอยากได้บ้านใหม่ บรรยากาศ ปกติบ้านก็สิว่างเต็ม ตอนนี้ก็สิบางๆแน่จักหน่อยจ้า นี่บ้านยกสูง2.50 เมตร ประมาณนี้ พามาชมบรรยากาศ บ๊ายบาย รอแม่อยู่บนนั้นนะ บรรยากาศรอบๆนี่ละจ้าบ้านที่เหลือ ที่ตั้งเนี่ยก็ส่วนมากก็มีเจ้าของ มีเจ้าของ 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 หลังนี้ยังบ่มีเจ้าของจ้า ล็อกที่สองนี่คือล็อกที่สอง บรรยากาศล็อกที่สอง ล็อกที่สอง ล็อกที่สอง สองหลังนี่ก็ยังอยู่นะจ๊ะเนาะ ไก่ทอง ประตูไก่ทอง อันนั้นก็เป็นบ้านไม้ผสมโครงเหล็ก อันนั้นก็บ้านไม้สัก นี่คือล็อกที่สอง ถัดจากล็อกที่สองมาก็จะเป็นล็อกที่สามจ้า ล็อกที่สามนี่ อันนี้ก็เตรียมส่งทางภาคเหนือ สามหลังน่ะก็ส่งทางขอนแก่น ทางนี้ก็คือโล่งหมดเลยจ้า แต่ก่อนนี่บ้านว่างเต็มเลย วันนี้โล่งแล้ว รอผลิตออกมาโชว์ ออกมาตั้งขาย เดี๋ยวทางร้านผลิตเสร็จ ยามใดพุ่นละจ้าสิพามาเบิ่งแบบใหม่ๆเนาะ แบบที่ทางร้านเฮ็ดขึ้นมาใหม่ นี่ก็ชมบรรยากาศคร่าวๆไปก่อน เดี๋ยวมาเก็บรายละเอียด เก็บภาพตอนลงสี มีท่านผู้ชมขอแบบลงสี เพราะว่าถ่ายให้เบิ่งตอนยังบ่ลงสีมองบ่เห็นภาพปานใดก็เลยอยากให้ถ่ายแบบลงสีนำไงลูกพาท่านผู้ชมมาชมบ้าน หลังนี้ก็ช่อง Kiwi by Family บ้านเฮาพาลงไปแล้วพาชมไปแล้วเนาะจ๊ะเนาะ พาชมไปแล้ว ตอนนั้นพื้นลงสียังบ่เสร็จเดี๋ยวพาชม นี่คือตอนนี้ลงสีเสร็จแล้วลงรอบเดียวได้จ้า ปกติสร้างจะลงสองรอบ แต่ตอนนี้ลงรอบเดียวก่อน รอลงอีกรอบสองรอส่งมอบลูกค้า ข้างหลังก็เป็นห้องน้ำ นี่คือหนึ่งห้องนอน นี่ก็สิเป็นห้องครัวห้องครัวใหญ่เลยจ้ะ เปิดประตูเข้าไปนี่ก็เป็นห้องครัว ขึ้นบันไดมาเนี่ยเปิดประตูขึ้นไปก็เป็นห้องครัว ใหญ่เลย นี่กับประตูเข้าห้อง หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องครัว บ๊ายบาย หลังนี้ตอนพาชม ก็เป็น ยังบ่ได้ยกสูง วันนี้ทางร้านมายกสูงให้แล้ว เดี๋ยวสิเอาลงให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะช่อง Kiwi by Family บ้านเฮา หลังนั้นก็ลงสีแล้ว ลงสีใหม่แล้วเหลือลงสีไอ้ ฝ้ายิบซ้ำกับผนัง ไปกีวี หลังนี้ล็อกที่หนึ่งก็ลงสีเสร็จแล้ว เดี๋ยวพาชมตอนลงสีเนาะจ้าเนาะในช่อง Kiwi by Family คือกัน ไปหาพ่อไปลูกมันฮ้อนแดด
พ่อรออยู่บ้านหลังบ้าน
พ่อลอยอยู่รถนั่นอยู่เสาใหญ่ๆนั่น
ไปชมเขาตอนนี้กีวีขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องสามเสือ Family กับช่อง Kiwi by Family นะคะบ๊ายบายนะคะ
<laughs>
ก็กราบลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ฝากช่องสามเสือ Family นะครับ แล้วก็ Kiwi by Family บ้านเรานะครับ ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเสียงกะสิบ่ค่อยชัดปานใดพากันปิดจมูก ป้องกันอย่างดีเนาะ ช่วงนี้โควิดกะรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อจ้าเด้อท่านผู้ชมทุกท่านกะ สวัสดีจ้าบ๊ายบาย